สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับสินเชื่อฉุกเฉินของธนาคารธกสนะคะ สินเชื่อผู้ที่ประสบภัยนะคะ รายละเอียดสิมีหยังแน่สิเป็นจังใดนะคะสำหรับสินเชื่อตัวนี้ เดี๋ยวมาฟังนำกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะธกสนะคะก็ได้เดินหน้าซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร พร้อมกับปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ที่ประสบภัยทางธรรมชาตินะคะ ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินและก็ฟื้นฟูสภาพคล่องทางการเงินของพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ประสบภัยนำนะคะบ่ว่าจะเป็นภัยแล้งหยังจังซี่เนาะ สำหรับวงเงินกู้สูงสุดนะคะ รายละ ห้าหมื่น บาท ปลอดดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะคะ ตั้งแต่สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่ตอนนี้จนฮอดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาเลยนะคะ ก็เข้าไปสอบถามเบิ่งว่ามีรายละเอียดหยังแน่นะคะ ของที่เฮาจะใส่ยื่นกู้นะคะสำหรับลูกค้าผู้ที่ประสบภัยธรรมชาติหรือว่าภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นี่เองนะคะ อย่าลืมนะคะ กู้ได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะคะ เป็นเกษตรกรลูกค้าธกสหรือว่าเกษตรกรทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ปี หกสามทับหกสี่ และก็ต้องบ่เป็นลูกค้าที่มีสัญญาเงินกู้โครงการสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยคงเหลือก็คือโครงการก่อนนะคะบ่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและก็พัฒนาเกษตรกร ที่มีสิทธิ์ปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.ตอนวันที่ เจ็ด เมษายน หกห้าสาม นะคะ และก็บ่เป็นลูกค้าหนี้ค้างชำระเว้นแต่ว่ารายที่ได้รับการอนุมัติให้ผ่อนปรนหรือว่าผ่อนผันตามวิธีปฏิบัติของธนาคารนะคะ สำหรับดอกอัตราดอกเบี้ยนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกนี่ร้อยละศูนย์ต่อปีนะคะ เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปจะอยู่ที่หกบาทห้าสิบสตางค์ต่อปีนะคะสำหรับวงเงินสินเชื่อกะสูงสุดรายละบ่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ระยะเวลาจ่ายสินเชื่อนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกสามถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่นะคะสำหรับการชำระคืนนะคะกำหนดชำระคืนหนี้เงินกู้เป็นรายเดือน รายไตรมาสนะคะ รายหกเดือน หรือว่า รายปีนะคะ ตามที่ ที่มาแห่งแหล่งรายได้นะคะก็คือความสามารถในการชำระหนี้คืนของลูกค้าผู้ที่กู้นะคะโดยให้ชำระหนี้คืนแล้วบ่เกินสามปีนะคะนับจากมื้อกู้เนาะสำหรับหลักประกันในการกู้เงินนะคะอันนี้ก็ให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะติดต่อสอบถามธนาคารโดยตรงนะคะบางคนอาจจะบ่คือกันเนาะค่ะสำหรับหลักประกันในการกู้เงินในเทื่อนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ